หมอมัทอึวันละหลายๆครั้งค่ะ และฉี่ด้วย เชื่อว่าทุกๆคนก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะหลีกเลี่ยงห้องน้ำสาธารณะอย่างสิ้นเชิงได้ วันนี้หมอมัทมีวิธีค่ะ ที่เราจะสามารถเอาตัวรอดจากห้องน้ำสาธารณะ รู้ไหมคะว่าเวลานักวิทยาศาสตร์จะสำรวจว่าพื้นผิวตรงไหนมีความสกปรกมากหรือน้อย เขาตรวจแบคทีเรียที่พบในอึค่ะ ว่าติดอยู่ในพื้นผิวนั้นมากน้อยเพียงไร เพราะว่าแบคทีเรียเหล่านั้นสามารถนำเชื้อโรคร้ายแรงได้หลายอย่าง เช่นพวกโรคระบาดต่างๆ ที่เราก็รู้ๆกันดีอยู่แล้วว่าโรคอะไร แล้วก็โรคที่เรากลัวที่สุดก็คือโรคอาหารเป็นพิษค่ะ เพราะว่าทั้งอุจจาระราด อาเจียน คลื่นไส้เวียนหัวอ่อนเพลีย โหย มาทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าใครที่เคยเป็นโรคนี้แล้ว ก็ไม่อยากจะเป็นอีกแล้วใช่ไหมคะ 1. เลือกห้องน้ำห้องแรกค่ะ เพราะว่าน้อยคนที่อยากจะเป็นคนแรก จริงหรือเปล่าเอ่ย <laughs> มีบทความที่ลงใน Yahoo News แล้วก็อีกหลายๆที่เลยค่ะ ที่บอกว่าคนเราอ่ะมันจะคิดว่าห้องน้ำห้องแรกอ่ะเดินไปถึงก่อนมันต้องสกปรกสุดคนใช้มากที่สุด แต่จริงๆแล้วอ่ะทุกคนคิดอย่างนี้ไงคะ เลยเดินเลยห้องน้ำห้องแรกไปเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ห้องน้ำห้องแรกจึงสะอาดที่สุดค่ะ ถ้ามีส้วมให้เลือกระหว่างเป็นแบบนั่งยองๆกับนั่งเหมือนนั่งเก้าอี้เนี่ยให้เลือกห้องน้ำแบบที่นั่งยองๆเพราะเราจะได้ไม่ต้องสัมผัสกับอะไร แต่ว่าถ้าเลือกไม่ได้จริงๆเราจะต้องใช้ห้องน้ำแบบนั่งเหมือนนั่งเก้าอี้เนี่ยถ้าเรารังเกียจเนี่ยก็ให้เราพกติดตัวพวกน้ำยาที่ใช้ทำความสะอาดฝารองนั่ง บางห้องน้ำเขาก็จะมีติดไว้ในห้องน้ำเลยนะคะ หรือใช้กระดาษที่เป็นแบบใช้แล้วทิ้งที่ใช้สำหรับครอบฝารองชักโครกโดยเฉพาะเลยก็ได้ มีการสำรวจนะคะว่าในอังกฤษมีผู้หญิงที่ขึ้นไปนั่งบนฝารองนั่งชักโครกเพียงแค่ 2% เท่านั้น หมอมัทก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าที่เหลือทำกันยังไง สควอตเหรอ แต่ถ้าจะไปนั่งยองๆบนที่นั่งชักโครกหมอมัทไม่เห็นด้วยเลยนะคะ เพราะถ้าเราไปเหยียบฝารองนั่งชักโครกสกปรกแน่นอน แต่ถ้าฝารองนั่งชักโครกไม่ได้สัมผัสเท้าของใครเป็นฝารองนั่งที่สัมผัสแก้มก้นคนเฉยๆ ก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่ไปเพาะเชื้อค่ะ หาว่ามีแบคทีเรียบนพื้นผิวของฝารองนั่งเนี่ยมากน้อยแค่ไหน เขาก็พบว่าฝารองนั่งชักโครกมีเชื้อโรคน้อยกว่าบนโทรศัพท์มือถือที่เราถือกันอยู่ซะอีกนะคะ ฝารองนั่งก็ไม่ได้สกปรกขนาดนั้นนะคะ หมอมัทคิดดูจริงอยู่ก็น่าจะใช่นะ เพราะว่าหมอมัทไม่เคยเห็นใครเลยที่ไม่ได้ใส่กางเกงใน คือแก้มก้นเป็นส่วนที่สัมผัสกับฝารองนั่งใช่ไหมคะ แล้วแก้มก้นของทุกคนเนี่ยก็ถูกปิดบังซ่อนไว้อย่างดีในกางเกงใน เราไม่ได้เอาแก้มก้นเราไปเผยผึ่งไปสัมผัสพื้นผิวที่ไหนหมอมัทว่ามือเราเนี่ยแหละค่ะสกปรกกว่าแก้มก้นซะอีกค่ะการที่เราจะขึ้นไปนั่งยองๆบนฝารองนั่งอ่ะ มันมีอันตรายจริงๆนะคะ หมอมัทเคยมีเพื่อนคนหนึ่งค่ะ ที่ขึ้นไปนั่งยองๆบนฝารองนั่ง และเผอิญฝารองนั่งอ่ะมันทนรับน้ำหนักของเธอไม่ไหว มันก็เลยแตกแล้วเธอก็เลยสไลด์ตัวปรื๊ดลงมา พร้อมกับขณะที่สไลด์อ่ะก้นก็ไปโดนชิ้นส่วนที่แตกอะค่ะ บาดเป็นแผลยาวถึงกับต้องเย็บเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเวลาเราเข้าห้องน้ำอะบางทีพื้นมันเปียก แล้วเราก็เอารองเท้าเปียกๆอะไปยืนบนฝารองนั่งที่เรียบๆลื่นๆอะมันไม่ใช่วิธีเอาตัวรอดที่ดีเลยนะคะ เลือกห้องน้ำที่แขวนกระดาษชำระแบบ over หรือ under ดีคะ เพื่อนๆอะเคยสงสัยไหมคะว่า ทำไมบางที่อะถึงแขวนกระดาษแบบนี้ บางที่แขวนกระดาษแบบนี้ มันต่างกันยังไง คือแบบที่แขวนแบบ under ค่ะ คือแขวนแล้วก็มีส่วนห้อยๆลงมาของกระดาษชำระที่ติดอยู่กับฝาผนัง แบบนั้นเป็นแบบที่ ไม่ควรจะเข้าห้องน้ำแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเวลาคนที่เสร็จกิจแล้วจะไปเอื้อมมือหยิบกระดาษชำระ ก็มีแนวโน้มมีความเป็นไปได้สูงเลยค่ะ ที่เขาจะไปสัมผัสกำแพงตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นกำแพงเนี่ยมันจะเลอะใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็ดึงกระดาษชำระที่เขาต้องการไป และกระดาษชำระผืนใหม่ที่ห้อยลงมา มันก็ไปสัมผัสกับกำแพง และถ้าเราไปใช้ต่อ มันก็มีความเป็นไปได้ที่กว่าเราจะคว้าไอ้เจ้ากระดาษชำระที่ห้อยๆได้ เราเอามือไปโดนกำแพงตรงนั้นนะคะ ให้คิดถึงการติดเชื้อเหมือนกับสีแดงนะคะ หมึกแดงไปเลอะตรงไหนไปเลอะตรงกำแพง เราเอามือไปป้ายที่หลัง เราก็เลอะหมึกแดงเช่นกันค่ะ แต่ว่าถ้าแขวนแบบ over กระดาษมันจะอยู่ห่างจากกำแพงมาก ส่วนที่คนน่ะดึงไปใช้ เขาก็ใช้แล้วเขาก็ทิ้งไปแล้ว ส่วนที่ห้อยไปใหม่ ก็จะเป็นส่วนที่ไม่ได้สัมผัสกับอะไรเลยค่ะ รู้ใช่ไหมล่ะ เมื่อเสร็จกิจแล้วอย่าลืมล้างมือนะคะ เพราะว่ากว่าที่เราจะเสร็จกิจอะมือเราผ่านอะไรมาบ้าง มือเราก็จับประตู จับลูกบิดประตู จับที่กดชำระชักโครก โอ้ย จับสารพัด พอเสร็จแล้วอะให้ล้างมือ วิธีการล้างมือเนี่ย เราก็ล้างมือแบบที่ CDC แนะนำ ก็คือเอามือไปเปียกใต้ก๊อกก่อน แล้วก็ถูสบู่ ถูสบู่นี่ก่อนอื่นไปถูตรงก๊อกเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราเสร็จล้างมือ เราจะต้องสัมผัสก๊อกอีกรอบ ถ้าเราไม่ล้างหัวก๊อกก่อน มือเราจะไปโดนหัวก๊อกที่สกปรก มันก็จะสกปรกอีกค่ะ
Happy birthday to you.
การล้างมือล้างให้ทั่วทั้งฝ่ามือ
Happy birthday to you.
หลังมือแล้วก็ตามซอกเล็บ
Happy birthday, happy birthday.
ค่ะ เวลาในการล้างมือต้องประมาณ
Happy birthday to you.
20 วินาที ก็คือให้สบู่
Happy birthday to you.
สัมผัสพื้นผิวเรา 20 วินาที
Happy birthday to you.
ทีนี้ใครจะมานั่งนับล่ะคะว่า
Happy birthday, happy birthday.
20 นาทีหรือยัง ก็ให้ร้องเพลง
Happy birthday to you.
Happy Birthday to you 2 จบค่ะ นั่นก็คือประมาณ 20 วินาทีค่ะหัวก๊อกก็สะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อล้างมือเสร็จแล้ว อย่าใช้ที่เป่ามือนะคะ เพราะมีงานวิจัยแล้ว โดยเฉพาะที่เป่ามือแบบเจ็ตแอร์ที่มันเป่าลมแรงวู้10 วิแห้งอะค่ะ อันนั้นนะเป็นตัวที่แพร่เชื้อได้กระจัดกระจายฟุ้งไปทั้งห้องน้ำจะแพร่กระจายเชื้อได้มากกว่าแบบที่เช็ดมือด้วยกระดาษเช็ดมือหรือผ้าเช็ดมือถึง 190 เท่า ถ้าเผื่อว่าเราเห็นคนที่ใช้เจ็ตแอร์ข้างๆเราเนี่ยรีบเดินออกไปให้พ้นๆเลยนะคะ ทีนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า อ้าว ก็ก่อนที่เขาจะเป่ามือ มือเขาก็ล้างมาสะอาดแล้วไม่ใช่เหรอ จะมีเชื้อโรคอะไรมากระจัดกระจาย จริงๆแล้วน้อยคนมากเลยค่ะ ที่จะล้างมืออย่างถูกวิธีและมือพวกเขาเหล่านั้นนะที่ไปล้างใต้ก๊อกแค่ 2-3 วินาทีอ่ะไม่มีทางที่จะปลอดเชื้อโรคหรอกค่ะ ถ้าเราหาอะไรเช็ดมือไม่ได้จริงๆ จะเช็ดกับอะไรดีอะคะ ก็ไม่ต้องเช็ด หรือถ้าจะเช็ดจริงๆ ให้เช็ดกับเสื้อด้านหน้าค่ะ หรือกับเกงกระโปรงด้านหน้า อย่าไปเช็ดกับตรงก้นด้านหลังนะคะ เพราะว่ากางเกงกระโปรงด้านหลังของเราเนี่ยนั่งไปบนที่นั่งสารพัดเลยค่ะ อย่าบอกนะว่าทำมานานแล้ว มีอีกอย่างหนึ่งแถมให้กับคุณผู้ชายค่ะ ก็คือเวลาคุณผู้ชายไปฉี่ที่โถฉี่ แล้วเห็นโถฉี่เนี่ยเขามีเป็นจุดดำๆ หรือว่ามีเป็นรูปแมลง หรือมีอะไรเป็นที่สังเกตอะอยู่ตรงที่ที่เราจะฉี่ไปโดนได้ก็ให้เล็งเป้าฉี่ไปตรงนั้นเลยค่ะ เพราะว่าโถสุขภัณฑ์ผู้ชายได้ออกแบบไปแล้วค่ะว่าฉี่ตรงไหนถึงจะกระเด็นน้อยที่สุด ก็ให้เราไปฉี่ตรงนั้น สรุปแล้วนะคะ วิธีเอาตัวรอดจากการใช้ห้องน้ำสาธารณะก็คือเลือกห้องน้ำห้องแรก เลือกห้องน้ำที่มีการแขวนกระดาษชำระแบบโอเวอร์ค่ะ คือกระดาษไม่ติดกำแพง ล้างมือหลังจากเสร็จกิจทุกครั้ง โดยไม่ลืมที่จะล้างหัวก๊อกก่อนด้วย อันที่ 4 ให้เลือกวิธีเช็ดมือมากกว่าวิธีจะใช้เจ็ตแอร์ อันที่ 5 คุณผู้ชายอย่าลืมเล็งให้ตรงเป้านะคะ จะสังเกตว่าวิธีเอาตัวรอดของหมอมัทเนี่ยก็คือรอดไปพร้อมๆกันทุกคนค่ะ เอาตัวรอดแบบคำนึงถึงผู้อื่น เราก็จะได้ห้องน้ำสาธารณะที่ทุกๆคนสบายใจที่จะใช้ แล้วก็มีความสะอาดสำหรับทุกๆคนค่ะ อ้ออย่าลืมไปหัดสควอตให้เก่งๆด้วยนะคะ